ทำอย่างไรเมื่อต้องผจญมาร ลูกหลานหลวงปู่ใหญ่ที่ตั้งใจจะบำเพ็ญตนให้มั่นคงอยู่ในคุณธรรม หรือมุ่งสู่ธรรมปฏิบัติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไป เพื่อถึงมรรคผล ย่อมจะต้องผจญมารหลากหลายรูปแบบ มารบางจำพวกมาเยาะเย้ยถากถาง นี่เป็นมารชั้นต่ำ สำแดงตนว่าเป็นมารอย่างชัดเจน ลูกหลานย่อมจะเห็นได้ชัด สำหรับมารประเภทนี้ ลูกหลานไม่ต้องไปใส่ใจเลยนะลูก เปรียบดังเราพบเห็นสุนัขจรจัดมาเห่าใส่เราอยู่ไกลๆ ในท่ามกลางชุมชน เราได้ยินเสียงเห่าลอยลมมา เราก็แผ่เมตตาจิตส่งกลับไปว่า อย่ามีเวรต่อกันและกันเลย แล้วทำใจเราให้สะอาด สว่าง สงบ ประกอบการงานอันดีงามของเราต่อไป มารบางจำพวกแฝงเร้นมาในนามความหวังดี เสมือนมาเป็นฝ่ายเดียวกันกับเรา มายกย่องสรรเสริญ แต่แล้วต่อมา กลายเป็นแอบบั่นทอนฟาดฟันทำอันตราย เราโดยมักไม่ให้รู้ตัว อันนี้ลูกหลานต้องใช้วิจารณญาณอย่างสูง ในการคบหาสนิทสนมกับบุคคลให้เป็นไปตามหลักมงคลสูตรของพระพุทธเจ้า เรื่องการไม่คบคนพาล การคบบัณฑิต และการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นต้น ถ้าลูกหลานค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆจัดจำแนก ค่อยๆจัดระยะความห่างใกล้ชิดให้เป็น ย่อมจะสามารถป้องกันอันตรายจากมารที่เป็นคนพาลได้ตามสมควร ที่จะป้องกันได้มากขึ้นคือ ตัวลูกหลานเองต้องดำรงชีวิต และประกอบการงานอันเป็นกุศล ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมมั่นคง แล้วตั้งจิตอธิษฐาน ให้อำนาจแห่งพระธรรม จัดสรรให้เราได้ประสบคบหามิตรที่เป็นกัลยาณชน สาธุชน มีความปรารถนาดีและเกื้อกูลต่อกันด้วยความจริงใจ ไม่หวังประโยชน์ตอบแทน ลูกหลานต้องหมั่นทำทาน สวดมนต์เจริญภาวนาสม่ำเสมอ แม้กระทั่งในระหว่างทำงานอยู่ ก็ให้หมั่นสวดและน้อมรำลึก พระรัตนตรัยและหลวงปู่ใหญ่ตลอดเวลา แบบเบาๆ รู้ตื่นเบิกบาน สะอาด สว่าง สงบ สวดจนเป็นอุปนิสัยเคยชิน มารก็จะห่างไกลจากเรา เพราะเราเข้าไปอยู่ในวิหารธรรมมากยิ่งขึ้น สถิตมั่นคงยิ่งขึ้น มารเป็นมารเพราะไม่รู้ตัวว่าเป็นมาร ถ้าลูกหลานมั่นคงในศีลธรรม ใฝ่ใจที่จะนำตนสู่โลกุตรธรรม ไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ไม่เยาะเย้ยถักถางดูหมิ่นดูแคลนสัตว์อื่นใด มีแต่แผ่พรหมวิหารอัปปมัญญา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ไม่จำกัดไม่มีประมาณ เมื่อลูกหลานมั่นใจดังนี้ เมื่อมารมาผจญอยู่ไม่วาย ไม่ยอมรับพรหมวิหารที่เราแผ่ให้ นั่นหมายความว่ามารนั้นเป็นมารมิจฉาทิฏฐิโดยแท้ ให้ลูกหลานปฏิบัติทานศีลภาวนาอย่างยิ่งยวด โดยอาจออกบวชให้ยาวนานสักหน่อย ในระหว่างปฏิบัติธรรมขณะบวชอยู่นั้น ให้หมั่นตั้งจิตปฏิญาณ เปล่งวาจาเป็นสัตยาธิฐาน หลังจากสวดมนต์เจริญภาวนาแผ่พรหมวิหารแล้ว ด้วยจิตมุ่งมั่นว่า มารใดที่ผจญข้าพเจ้าอยู่นี้ ข้าพเจ้าได้แผ่พรหมวิหารให้แล้วทุกวัน นับเนื่องหลายปี มารทั้งหลายไม่ว่าเหล่าใด ย่อมพ่ายแพ้แก่พระบารมีของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ข้าพเจ้าเป็นผู้อยู่ในธรรมวิหารของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่ทรงสร้างไว้ให้หมู่สัตว์ด้วยมหากรุณา และด้วยอานุภาพยิ่งใหญ่แห่งหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดร และหลวงปู่อุปคุต ผู้สร้างสมบารมีสื่อพระพุทธศาสนา ห้าพัน ปี แม้ท่านเป็นพุทธสาวก แต่ก็มีฤทธิ์ลงโทษทรมานเหล่ามารได้อย่างพิเศษสุด และข้าพเจ้าอยู่ภายใต้การคุ้มครองของท่านทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะข้าพเจ้าปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมไม่ด่างพร้อย และมุ่งมั่นลดอัตตาตัวตนไปสู่มรรคผลนิพพาน มารทั้งหลายเอ๋ย จงได้น้อมสำนึกเถิด อย่าได้มาผจญข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจักแผ่บุญบารมีที่บำเพ็ญอยู่นี้ให้ท่าน พร้อมทั้งอาราธนา อานุภาพพิสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ให้ท่าน ท่านจะได้พ้นทุกข์ บรรลุถึงความสุขสันติยิ่งยิ่งขึ้นไป และการใดในอดีตกาลอดีตชาติ ข้าพเจ้าได้ล่วงละเมิดท่าน ขอท่านจงอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าเถิด เพราะท่านจะได้รับบุญอันประเสริฐยิ่งกว่า จะจอมจมอยู่ในความอาฆาตพยาบาท แม้ข้าพเจ้าเองก็ได้อโหสิกรรมเป็นอภัยทานแก่ท่านแล้ว ซึ่งข้าพเจ้าก็ได้แผ่กระแสจิตอโหสิกรรมพร้อมด้วยพรหมวิหารแก่ท่านเป็นประจำอยู่แล้ว ตลอดระยะเวลายาวนาน ซึ่งลูกหลานต้องแผ่มาอย่างยาวนานจริงตามที่เปล่งวาจาออกไปนะลูกนะ แต่ถ้าหากท่านยังไม่ยอมเปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐิมาเป็นสัมมาทิฏฐิ บาปกรรมของท่านจะยิ่งพอกพูนหนักหนาสาหัสยิ่งขึ้น ความสุขสวัสดิ์จะไม่เกิดขึ้นแก่ท่านเลย ไฟร้อนร้ายกาจจะโหมไหม้ให้ท่านมาลายเป็นเถ้าถ่าน จากเถ้าถ่านแม้จะได้กลับคืนมาเป็นร่างกายอีกครั้ง ก็จะมีไฟร้อนยิ่งกว่าเดิม มาโหมไหม้ให้มอดมาลายครั้งแล้วครั้งเล่าไม่สิ้นสุด เป็นมหาโทษทัณฑ์ ทรมานสุดจะพร่ำพรรณนาได้ ฉะนั้นขอมารและบริวารของมารทั้งหลาย จงยุติกรรมร้าย เปลี่ยนแปลงตนสู่สัมมาทิฏฐิ เข้าสู่เขตแห่งบุญกุศลและการบำเพ็ญบารมีอย่างถูกต้อง ชอบธรรมเถิด อย่าได้มาผจญต่อข้าพเจ้า ผู้อยู่ภายใต้ธรรมวิหาร แห่งพระรัตนตรัย แห่งหลวงปู่เทพโลกอุดร และหลวงปู่อุปคุต อันมีแต่ชนะ ไม่เคยพ่ายแพ้แก่มารเลย หลวงปู่ใหญ่เป็นมิ่งขวัญพลังวิญญาณให้ลูกหลานเสมอ ลูกหลานจะผ่านพ้นจากมารผจญโดยสวัสดี หากลูกหลานตั้งจิตมุ่งมั่นอย่างดีงามพอนะลูกหลานเอ๋ย